ปลาตองบ่ปุ๋ยพอหน่อยเราคั่วมาให้แล้วแหม้
โอ ปลาตองไงตัวนี้
แม่น
มาเด้อครับแฟนคลับสู่หมองสู่บอนครับ มากินลาบปลาตองนำกันเด้อครับมื้อนี้
น้ำเฮาหน่อยโพดบ่
เอา โอ้
บ่หน่อยดอกเนาะ
เอาสดมื้อนี้อย่างเดียว
ลาบ แต่ว่าเฮาสิหมกปิ้งก่อนแล้วเฮาจะมาฟัก
สูตรของนายเอสูตรของพ่อน้องไผครับพี่น้องหาลองเบิ่งเด้อพี่น้องแฟนคลับสู่หมองสู่บอนครับมื้อนี้หอมปานนี้เจ้าสิลาบอยู่ติบ่กินโลด
เฮาเฮ็ดจั่งซี้ เนาะหอมคัก
ก็สมปลาแล้วเนาะ
ถือกินข้าวคั่วหัวหอมเข้าไปแล้วถือใบหูดใบผักนาวใบผักชีเข้าไปโอ้ย
คักกว่าเก่า
จัง
<laughs> จ้าสวัสดีจ้า อัน สิเห็นนั่น
เฮ็ดหยังไว้ตัวนั่น
อัน เดี๋ยวมาพี่น้องเบิ่งกันไว้
หยังไว้ตัว
ปลาตองบ่ปุ๋ยพอหน่อยเราคั่วมาให้แล้วแหม้
โอ ปลาตองไงตัวนี้
แม่น อันนี้เราฟักพร้อมเด้บ่ปุ๋ย
ห่วยเดี๋ยวแต่ละเพิ่นอูมาให้ตัวคำว่าซั่น
เราฟักมาให้เรียบร้อยเราย้านนั้น
เดี๋ยวจะละลาบให้
หา
เฮาเฮ็ดบ่ละเอียดติมันย้านเฮาเฮ็ดบ่เป็น
จ้าไปจ้า เราไปเตรียมเครื่องไว้ให้แม่น้องไผ่จ้ะ
มื้อนี้ครับพี่น้องมีเมนูเด้อลาบปลาตองครับพี่น้องมื้อนี้โอ้ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆครับพ่อน้อยซอยเดิมเด้อพี่น้องเด้อที่เราเอาปลาตองมาให้ครับปลาตองตัวใหญ่เป่งๆเด้อพี่น้องเด้อ
ลาบปลาตอง
โอ้มันยังนี่
ยังบ่ปุ๋ย
หนึ่งบักหอยหน้าพร้อมกล้วยเด้อพี่น้องนี่เอาออกกันกล้วย
ยังบ่ค่อยน่าโอ้ยเป็นแต่แซ่บครับพี่น้อง
นี่ หนึ่งหอยหน้า แม่วสินครับพี่น้อง เปิดโทษ
ดีจ้าแม่น้องไผ่จ้ะ
ผมปิวเฟอร์มาขึ้นนางเอกมิวสิกแต่พี่น้องเอ้ย
ขางามงาม บ่เห็นนะคะงามจ้ะ นี่บ่ครับ ครับ
แม่น้องไผครับพี่น้องมานี่
ขาจ้ะ
ข้าป้าดมีแต่หัวงามเด้แม่ภาษีปลูกไว้แต่โดนเด้จังหั่น
งามคักมีแต่
ข้าหน่อยข้าใหญ่แบบว่าปุ๋ย
ขาหน่อยเด้แม่ตัว
บ่แม่นขาใหญ่บ่
บ่มันสมบูรณ์ซื่อๆคั่วโพดมันสอยออกเฮ็ดอันขาเฮียนได้หมดแล้วพี่น้อง
มีแต่ลำใหญ่ๆ โอ้โหดอีหลีเลย
เอา หัวใหญ่เนาะ
มีดบ่เข้า
ห่วยเออมาจังซั่นได้ไหม
ทุบตะไคร้จ้ะ อันนี้เฮาบ่แกงดอกเนาะเฮากินกับเลย กินกับเลยก็ได้ กินกับลาบปลา น้องไม่เสริม ข่าจ้ะ เอาใส่ต้ม เราก็สิเหลือไว้กินกับพร้อม
หน่อไม้เอามาแต่ไสก่อนแม่น้องไผนี่
หน่อไม้พอน้องจอมแหมบ่
หน่อไม้
อ๋อ
พอน้องจอมไปเอาเทิงภูเขา
ก็
เนี่ยห่วย
หน่อไม้ไร่
ไม่เป็นตาย้านแต่อีนี่
ไปจ่ายแกงแซ่บเนาะ
โอ้เอามาแต่หน่อไม้ภูบ่แม่ตู้
หน่อไม้ไร่เพิ่นเอิ้น
ฮะ หน่อไม้ไร่
หน่อไม้ไร่
ห่วยเอาเป็นตาย้านแต่หน่อไม้ได้ไปหาหลายคนเหมือนกันนี่
ไม้ไร่
อ่ะ
ข่าตะไคร้หัวหอมรากผักชีจ้ะ
ลงไปพี่น้องเอ้ย
ลงไป
มาเด้อครับแฟนคลับสู่หม่องสู่บ่อนครับ มากินลาบปลาตองนำกันเด้อครับมื้อนี้ ลาบปลาตอง
ของฝากจากพ่อน้อยจ้ะขอบคุณหลายๆเด้อพ่อน้อยหมาน
ปลาตองตัวใหญ่ โชคๆมันๆอีก
หมานอีกแล้ว
บรรลุยังได้กินลาบอีกติ
<laughs>
พี่น้องน้ำกำลังเดือดครับ
เราก็เฮ็ดได้หลายเมนูเดะบ่าวปุ้ยเฮ็ดปลาทอดมันก็ได้
โอ้น้ำเดือดพี่น้องเอ้ย บรรยากาศตกไร่ตกนาพี่น้องเอ้ยลมวอยๆครับ
เดือดแล้วสิบ่ปุ้ย
เดือดแล้วเดือดแล้ว แหมโค้งครับพี่น้อง
พ่อน้อยคั่วมาให้เรียบร้อย
หาโอ้ถือเบ็ดเป็นตะมันเนาะนวดนวดนู่นเนาะคือเนาะ
น้ำเราน้อยโพดบ่
โอ้
บ่น้อยดอกเนาะ
เอาสดมื้อนี้ยังได้เอา เติมน้ำไปเรื่อยเอาก็ได้ โอ้ควันดังมาแล้วพี่น้อง
สดลวงๆแล้วตัว
ฟดครับพี่น้องโอ้
ใส่บักขามลงไปเดี๋ยวได้บ่แม่น้องไผเอาบักขามมาใส่แล้ว
อืม
นี่รสดีเด้อจ้ะ
เอา เอาลงไปแล้วพี่น้องรสดี
ว่าแม่น้องไผใส่หยัง
โอ้เดือดครับพี่น้อง ตามด้วยชูรสเด้อพี่น้องเอ้ยชูรส
ชูรสจ้ะ
ลงไป โอ้ยเดือดครับพี่น้องเอ้ยน้ำ
ต้มสุกตรงเป๊ะๆ น้ำปลาจั่งคือเปิดได้
ห่วย เห็นน้ำปลาบ่ล่ะมันขวดบีติล่ะ
ปวดหยังล่ะฮึ
เอาน้ำปลาอยู่ติ
เอากาเอาโลดพี่น้อง
ลงไปแล้วพี่น้องเอ้ย
กาเอาเลยจ้ะ
หม้อผ่านการใช้งานมาเยอะเด้อพี่น้องเที่ยลมก็พัดลง
<laughs> แต่ว่าปลิวไปไสแหน่บัด
โอ้ย ลมมาแรงก็ได้อยู่กลางงานนาลางเที่ย อ่ะพริกผงพี่น้องลงไป
พริกผงจักหน่อยจ้ะ
โอ้
เราบ่ได้ทอดได้ปิ้งเอาพริกนี่ล่ะ
โอ้เดือดครับ หอมห่วยๆพี่น้องเอ้ย โอ้เสียงหม้อฟดแหม
บ่ทันได้ชิมดอกจ้ะ เดี๋ยวรอสักครู่
เออ แต่หัวก็เต็มหม้อแล้วพี่น้อง เสียในก็แม่น้องไผบาดนี่
สิหมกเด้บ่ปุ๋ย
บ่ต้องสูตรนี้บ่ต้องน้ำร้อนลวกกันบ่
สูตรพ่อน้องไผ
เอาบ่ได้อัน
อืม
สูตรพ่อน้องไผพาเฮ็ดลาบ
ลาบติบัดนี้
แต่ว่าเราสิหมกปิ้งก่อนแล้ว
จังสิลาบ
เราจะมาฟัก
โอ้ใส่ใบตองปิ้งก่อนนั่นเนาะ
แม่น
ฮ้วย
อันตอง
จ้ะ
สิบ่หอมดีกว่ากันติ
นี่จีกบ่ล่ะ
มันก็สิหอมคนละแบบกับที่เราอั่น
จีกบ่นี่คือเอาจนเอานี่เลย
เอาไปลวนนะ
อืม
จีกตองนี่เพราะว่าเอา
อ่ะลองเบิ่งเด้อพี่น้องสูตรนี้ครับ
พ่อน้องไผพาเฮ็ด
สูตรมกลาบ
ข่าจักหน่อยเด้อพี่น้องนี่ โอ้ยเนื้อปลาสดคักพี่น้องเอ้ยแดงจึ่งครึ่ง
จ้ะ
มันสิว่าซี้นงัวจะไปซีมแล้วเหรอ
ตอนแม่นลาบงัว
<laughs> บ่แม่นลาบงัวเด้
งามคักเนาะ
แดงจึ่งครึ่งพี่น้องเอ้ย
ซี้นงัวเนาะ
ลงแล้วเด้อพี่น้องบาดนี้
เราสิปิ้งหอมๆแล้วเราจั่งสิมาลาบจ้ะ
โอ้เรียกว่า ถือใบตองที่กินก็สิบ่คักปานหยังเด้
หอมใบตอง
บ่คือห่อส้มเด้เนาะ
ฮ้วย
อย่างเงี้ย
ถ้าแต่เห็นบักพริกดิบอย่าไปใส่เด้อล่ะ
ห่อไว้จั่งซี้
ครับ
<laughs> เอ้ย
กันห่อไว้วัยรุ่นมาเห็นว่าที่นี่งัวเด้นี่เนาะ
เออ บ่ว่าแต่วัยรุ่นแหล้ว
ส้มงัว
นำหมู่นี้ว่าแต่บ่บอกก็สิลักซีมมาเด้อพริกดิบก็นอนเอเหลอยู่พี่น้องเอ้ย
เอาต้มเราสุกแล้ว
กันฟอมไว้นี่
เดี๋ยว วางไว้ก่อน หอมใบ สิ ซิมกันเด้อพี่น้อง
มาพี่น้องเอ้ย เป่าแหน่ล่ะ ผงจากเด้อ
มื้อนั้นเฮ็ดกล้วยบวชชีให้พ่อ
จั่งซั้นแหล้ว
เลาอมเข้าไป
บูๆๆๆๆๆบ่ว่าติ
คายก็บ่ทัน
โอ้พี่น้องเอ้ย พู้นน่ะ
แซ่บแล้วบ่ปุ้ย
น่ะว่าตั่วโป่งเท่านั้นแหล้วเอาว่าจั่งซั้น
พี่อย่าเพิ่ง
โป่ง
หือ
เอาพี่
มาพี่พะนะ มีพู้นมีตัวของดีเสกให้พี่น้องเฮ็ดให้บ่ให้มือร้อน นั่น โอ้
อ้าวนี่
เอาพันไว้ท่าอย่างดีพี่น้องไป
มาป่ง เอา หมกจักหน่อยกันจ้ะ
แม่น้องไผกำลังปิ้งเด้อพี่น้องเอ้ย แต่เนื้อล้วนๆครับพี่น้องนี่ เอาโครงมันพี่น้องต้มเรียบร้อยครับวันนี้สูตรนี้ครับบ่ต้องห่วง หอมพะนะ สูตรของนายเอสูตรของพ่อน้องไผครับพี่น้องหาลองเบิ่งเด้อพี่น้องแฟนคลับสู่หม่องสู่บ่อนครับมื้อนี้ อยากได้สูตรนี้ครับพี่น้องเอาไปลองเบิ่งมันสิเป็นคือแม่น้องไผว่าบ่เปิดออกดำปื้อไปเด้อโอ้ปลานี่โกตัวข่อยแล้วหมู่เจ้าบ่ว่าเด้ <laughs> เอาอันนั้นแสดงว่าใหม่เด้อพี่น้อง
ว่าพ่อน้องไปได้บอก
แม่น <laughs> เอาลองเบิ่ง ได้การนะเด้อพี่น้องเอ้ยบาดนี้
หอมใบตองแล้วจ้ะ
ห่วยทางในสุกบ่ละหอมแตะใบตอง
จัก
ไปพี่น้องบาดนี้
สุกอยู่ดอก
มันสิเว้าคืออันนั้นที่เปิดขึ้นดำปื้อว่าพี่น้องเอ้ย เอ
สุก้เด้
ยปานส้มปลาพี่น้องเอ้ยบาดนี้โอ
เฮาก็สิมาฟักๆเด้บัดนี้
้
คือปิ้งส้มปลาเนาะ
โอ้หอมอีหลีพี่น้อง
เฮาสิมาฟัก
คืออย่างอัน
เอาใบตองเลย
คือปิ้งส้มปลา
คืออย่างหมกส้มหมกอันนั้นงัวหำห่านเฮานี่แหม
หอมคือ
นี่
แหม
ส้มปลา
เฮาเฮ็ดจั่งซี้
หอมปานนี้เจ้าสิลาบอยู่ติบ่กินโลด
เนาะหอมคัก
มันคือส้มปลาแล้วเนาะ
เอ้
หอมคักพี่น้อง
ยพี่น้องเอ้ยว่าน่ะ
คันเฮ็ดส้มปลาคือแซ่บ
เดี๋ยวให้เฮ็ดให้มันมุนๆก่อน
เจ้เอาหมดค่าเคียงอะไรตัวติ หอมปานนี้
อันไล่ขวางจ้ะ
มา อ๋อเราถ้าเจ้าสิเฮ็ดนั่นล่ะสุกแล้วบัดนี้
หอม
คักขนาดพี่น้องเอ้ย
ต้องเฮ็ดแหลกเฮ็ดเป็นตอน
ยินบ่กองเชียร์ว่าบ่ต้องเฮ็ดแหลกพะนะ
เฮ็ดเป็นตอนมันจั่งบ่ได้อัน จ้ะ
น่ะพี่น้อง
เอาเป็นตอนนำพะนะ
นี่ล่ะยังคุยดี
เอาเป็นตอนจั่งได้คุย
ลงไปครับพี่น้องเอ
คุยเป็นต้อน
ย ลาบปลาตองแล้วพี่น้องมื้อนี้
ลาบจ้ะ
ถ้าลาบปลาเข็งเราก็เฮ็ดมาแล้วแล้วว่า ปลาซิวเถียหนังบ่ได้ซื้อเด้อปลาซิวเถียหนังลาบหมดปลาซิวพะนะ
ได้ก้อยเอา
เตรียมอาวุธพี่น้อง
เดี๋ยวหาพริกก่อน
พี่น้องเบิ่งมาตัวแล้วเฮ็ดอีหยังพุ่นพี่น้อง
บ่เผ็ดเรามีบ่
มี
อยู่ไสอะ
พริกผงจ้ะ
ของแท้เด้นี่ใส่หลายเผ็ดหลายเด้นี่
เตี้ยของแซ่บบ่
โอ้
แม่น
ของแท้มีของแท้ของปลอมพร้อม
โอ้ยมีตัว คือกันกับเกิบนั่นล่ะ
ผงนัวจ้ะ
หาข้าวคั่ว
ข้าวคั่วจ้ะ
หาข้าวคั่วของแท้เด้นี่
ของแท้แน่นอนบ
บักันาวนี่
กนาวจ้ะ
ของแท้คือกันนี่
บักพริกก็มีของแท้ของปลอม
มีใส่หลายสมเด้บักนาวนี่
ของแท้
โอ้ยถือข้าวคั่วหอมๆพี่น้องเอ้ย
อันของปลอมบ่ส้มติ
ส้มตำล่ะ
แม่น
มีหัวหอมมีกระเทียมจ้ะ ลูกโดด ใบหอม
นี่ก็ของแท้คือกันครับ
ใบผักชีจ้ะ
ลงไป
คนพร้อมกันเลยจ้ะ ทางนั้นกำลังตำบักหุ่งเด้อพี่น้อง
อันนี้ก็ของแท้
หอมห่วยพี่น้อง ถือกินข้าวคั่วหัวหอมเข้าไปแล้วถือใบหูดใบผักนาวใบผักชีเข้าไปโอ้ย
คักกว่าเก่า
จัง สูตรนี้แม่พี่น้องเอ้ยพองหอมใบตอง
แม่น้องไผลืมมัน เก็บใบสะระแหน่มา
บ่เป็นหยัง เอาว่าลืมใส่น้ำปลา
น้ำปลาคือบ่ใส่น้ำปลาติ
ลืมน้ำปลา
ว่าอยู่พี่น้องถามอยู่ว่าหั่นน่ะ
โอ้ย
ปลาคือบ่ใส่
คันพี่น้องบ่ถามเลยสิจำบ่ได้ดอก
บ่เบิ่งซั่นแล้วปิ้งใส่ใบตองบ่ต้องใส่น้ำปลาก็แซ่บพี่น้อง
เฒ่าแล้วพี่น้อง
แน่
หลงๆลืมๆอย่าถือสาเถอะเด้อ
ซั่นแหล้ว เฒ่าบ่พอเลยเฒ่าต่อไปอีกอยู่
เฒ่าไปหน้า บ่หนุ่มไปหน้าเด้ ซิมจ้าบัดนี้ โอ้ยย้านถูกลูกโดด
เนี่ย
ซิม
เอาเด้อ เป็นไดคือ ได้ล้างออกกันตลาดไหม้บ่
บักนาว
เอา
บักนาวอีก
น้ำลายแตกพี่น้องเอ
น้ำป้ลาอีกน้อยนึงจ้ะ
ย
แซ่บแล้วบัดนี้
พี่น้อง ว่าได้จิ้วรส
หอมห่วยพี่น้อง
หอมแต่เฮาปิ้งใบตองพุ่นล่ะ
โอ้ มาเบิ่งซั่นแล้ว อ่ะตักเลยพี่น้องเอ้ยหอม ลาบปลาตองครับพี่น้อง
ห่วยลานตองจ้ะ
เสียงโคกๆทางพูดว่าแม่นว่าสร้างหินมาหายิงนกเด้อพี่น้องเด้อเสียงบ่หอยครับบ่หอยลงถาดพี่น้อง
เอา
เอาเดี๋ยวอดไว้ถ้าเกินเจ้า
ปฏิว่าอีหยังซะดอกปฏิว่าอีหยังสวด
พี่น้อง
เออ ลาบปลาตองพี่น้องเอ้ย
มันสิใส่
ไปเลยไม่ตู้ไปนะ
กินหอมน้ำกันกันเด้อ
โอ้ยมันสิตากแดดเลยพี่น้องมันหนาว มันฮ้อนกินตากแดดอ่ะ ไปพี่น้องกินข้าวนำกันครับมื้อนี้ โอ้พี่น้องเอ้ย ลาบปลาตองครับพี่น้องพร้อมผักโอ้ยไร
โอ้ยซิมมันกันล่ะป้าปุ้ย
เอาซิมให้ตู้ซิม
ปลาตองแม่นอนเนื้อนุ่มคัก
ลองมันเนี่ย
จ้ะ ขอบคุณเด้อไปหน่อย
โอ้ มันรุ่นตัวใหญ่กว่าเก่าเด้อติ มานี่ แม่น้องไข่ซิมไป
แซ่บพี่น้อง
ซิมแล้ว
เออเพื่อนได้
โอเค โอ้โหนะ บักหอยเต็มถาดมากอกพี่น้องเอ้ย
แซ่บไปยังพี่น้อง
มาพี่น้องบาดนี่
เด้อพี่น้อง กินลาบปลากัน
ปลาตองแซ่บคัก
แซ่บ
ผักหลายๆซะหน่อย
รุ่นเราบ่ได้มาติ โอ้ย
นี่บ่ได้มาเด้อพี่น้อง
พี่น้องเห็นบ่เนาะ
เห็น
เจ้เอาเบิ่งให้ได้ทางนั้นบัง เห็นไหมทุกคนไว้คิด
เอาเข้ามาอีกว่าเปื่อย
แม่น้องไผยำมาอีกจังหน่อยแม่น้องไผไปเบิ่งให้ว่าปุ่นเนี่ย
มันมาถึง
มาเห็น
เอาเข้ามาจังไร
เห็นไป หัวเขาจูนเอากินได้บ่
ยันบ่ปุ๋ยบ่ถึง
เห็นแล้ว
มาพี่น้อง
ยันบ่ถึงยันบ่ถึง
ลาบปลาหอมห่วย
กินเด็กลูกโดด
ห่วย
พี่น้อง
ได้อยู่ มันแม่โดนจังก็นั่นนะ
แม่โดน สุดยอด
มาพี่น้องมา
ต้มปลาก็แซ่บแซ่บมาเด้อพ่อน้อยแม่ปางจ้ะ ทีมงานอยู่ทางนั้นล่ะ
หอม
ทีมงานแพ็กน้ำพริกเลย ทีมงานแพ็กน้ำพริก
ขอให้มีความสุขความเจริญเด้อพ่อน้อยเด้อ วันเกิด
มือป้อน
ว่าอย่างนี้อวยพรวันเกิด
พ่อน้อย
สุขสันต์วันเกิดเด้อจ้าพ่อน้อย
โอ้ แรกแหบไปเบิดตัวเนี่ย
ผู้ใดล่ะ ไปซะบ่เฮา
วันเกิดพ่อน้อย
วัยรุ่นมาแม่กินข้าว มากินข้าวตุข่อยกำลังกินข้าวอยู่มาเด้อ
อ๋อ
<laughs> คันวัยรุ่นมากินข้าวแล้วเอาเลยพี่น้อง
หยังเนาะ
เรา ไปธุระมันก็มา
เออเลยคือว่าจั่งซั้นนะ
น้องก็ลงมือหนึ่งได้หรอ
วัยรุ่นโทรมาหากะสิว่าแม่ตู่เสียไปไส มันเกิดไปไสเสีย
เพิ่นเห็นกันติ
บ่ทันเห็นบ่ได้บอกเรา มันจักเลี้ยงว่าไปไสซ้ำ
โอ้ เข้าท่าพี่น้อง
ประตูถึงต้มบ่
เออว่าวัยรุ่นเราบอกแม่ตู่บ่ได้บอกว่าสิไปหยัง แต่ไปโดนมาปุ้ยเลย
ต้มบักหอยก็มีเด้อพี่น้องต้มหอยนา
นะ มีต้องหุ้งบ่
แม่วันศิลป์ก็ไปธุระเลยต้ม นึ่งบักหอยมาให้หมู่ย่ากิน
เอาเดี๋ยวเรามาบีเด้อ
บ่ยากแม่ตู้ หอมคือลาวาพี่น้อง เปิดไปตองนะ
สูตรหมก
วายเด้ <coughs> หมกปลาเหนียวเสียลาบดีขนาด
หอมแล้วจริง
เปิดใบตองออกหอมหวยหวย
นี่ก็สมปลา
ขาอ่อน นี่เด้อลาบปลาแม่ตู้พี่น้อง นี่ครับตักมาเด้อ
มันจังไก่ผัก
ปฏิบัติแล้วมาถึงคือ
มันจังไก่ผักพี่น้องอยู่กับผักเลย
บ่ไกลแล้วมันคากผักเลยตัวนั้น
เอาแล้วต้องกินผักหลายๆบ่ปุ๋ย
บู๊ย ระบบย่อยอาหารจั่งดีแม่นบ่
คนเฒ่ามันได้กินด้วยกันล่ะ
ผักก็มีทุกอย่าง
ไก่ผักคือแม่ตู้ว่าซั้นล่ะ
น้ำมันไรก็กินนั่นแหละบ่ปุ๋ยแซ่บอยู่เลย
ฮ้วย บ่เป็นตาน่ายเด้อพี่น้อง กินได้ นี่พันมันหรือคันว่าจั่งซั้น
เดี๋ยว น้ำไม่ไร
เพิ่นหายากอยู่เดะนี่
สิแลนท่านมันบ่เตียง
เบิ่ง ทั้งกินทั้งงวกหลังเหลียวหลังแล้วพี่น้อง บักเขือเขามีด้วยข้างหลัง
หวาน
นี่ไม่ตู้ข้าวอ่อน
ยังล่ะข้าวอ่อนสิบ่เปิด มันครบทุกแนว
ข้าวอะไรดอกเนี่ย
<laughs>
<coughs> นี่คือหน่อไม้
นั่นค่าอะไร ค่าบ้านอยู่เนี่ย
โอ้เผ็ด มาเด้อพี่หญิง เราโทรมาเล่นน้ำมาขึ้นถ้าวันเศร้าอยู่ไปตัว
มาเด้อมากินข้าวจ้ะ
ขอให้ช่วงให้เศร้าเด้อ
แล้วเป็นหยังมาก
ก็เจ็บแขนยังกับประตู
เจ็บแขน
เราเจ็บแขนนะ แล้วก็ว่ากระดูกว่าหลากยังบ่หลากเลย มันปวดว่าเศร้าไปนะ
มันเศร้ายาก หนัง
สู้ไปเด้อถ้าของแม่กัน เพราะนั้นเศร้าอยู่ ย่างได้แต่ว่านั่งพับขาบ่ได้
เจ็บบ่ได้ มันคนหนึ่ง เด็กหน่อยนี่เศร้าไงบ่
ห่วยนิดหน่อยล้มปุ๊บแลกินอะไรผู้เฒ่าล้มแล้วโอ้ยเอาดาบขึ้นบักสูงหมดแล้ว
แม่น อีหลีเด้
<coughs> นิดหน่อยมันกิ่งมาแต่ว่าถ้าตลบมันบ่เป็นหยังไง ผู้เฒ่าล้มอ้วกกัน กองดาบขึ้นบักสูงหมดแล้ว บ่ทันข่อยดอกหน่อไม้ปานนั้น
ข้อยกินแล้ว
ข่อยกินมันแล้ว
บ่ได้ไล่ข้อยยาก
บ่ได้อะไรข่อยยาก อะไรลงไปเสียปานนั้น
กินมันหลับเด้ บ้านเฮาบ่มีหน่อไม้ไร่คือเพิ่นเนาะ แต่หน่อไม้ตรง
หน่อไม้ไปบาท
กัดบักเขือวังหันถือในแน่เป็นหยังบ่ล่ะบ่
อ๋อสิเป็นหยังไม่ตัว
ในแก่มา
ยังแบบ
เป็นหยังดอก
มันคือบักสีดาที่
อยากเป็นในที่แก่เลย
กัดคือพ่อรุ่นเฮ้ยว่าเห็นแนวกันน่ะตัว <laughs> ยากหยัง บักเขียผู้ใดปลูกในตัว
เดี๋ยวนี้วันเอาให้
เดี๋ยวนี้นวล
อืม
แต่นี่แซ่บๆเนาะพ่อปุ๋ยเนาะ
นั่นบักเขียอะไรตัว มาเด้อแฟนคลับสู่หมองสู่บอนครับ มาเด้อเสียไง กินลาบปลาครับ
เนี่ยนิ่มเนาะปลาตองเนาะบ่ปุ๋ยเนาะ
แม่น
ตัวหน่อยถ้าบ่สั่นไปถึงบ่เนาะ
เว้ย
แล้วบ่จันดอก
ตัวใหญ่แม่
แล้วบ่ตื่นเต้นแล้วแล้ว
เราได้ดู
เราได้ดู
ได้ดู ดู
เอาพอเฮ็ดปวก3ดอกไปนำกันแท้มุนหมดอยู่
อันเฮาว่า สิได้ป้อนอ้อมก่อนติบ่ปุ้ย ไปเก็บเห็ดปวกยังว่าได้ป้อนอ้อมก่อน อันพ่อเฮาป้อนก่อนเด้อเพิ่น
น้ำต้มแซ่บ
วันนี้บ่หมานพี่น้องแล้วงวดหน้าไปใหม่ <coughs> นั่นได้ออกคักอยู่
ฝนมันทันตกคัก
ทางเพิ่นเก็บจนขี้คร้านแล้วทางพี่บ่ทันได้เก็บเห็ดอยู่
ฝนมาตกแล้วบ่เกิดกัน
คนก็เจ้าดีได้ทาง
เป็นไงบักหอย
แซ่บ อ้าปุ๋ยเอาบ่บักไหม
เอาไปหยังเอาเลย
ว่า มันเป็นหยัง
มือยาวอยู่หรอก
เดมาทางนี้เด้อ
ยังกินตำในถาดหนึ่งวันก่อนเว้ย <coughs> ตอนบักพริก
ดูแลบเลยว่าเบิ่ง
อัดหัวบุหรี่อยู่
หอยนี่เฮาบ่ต้องเอาตาออกคือหอยเสดีนะ
แม่งไม่ตัวไม่เน่า
หอยเสดีเฮา
กินได้บ้างหรือเป็นหอยบาท
กรอบ
กินเอาแซ่บๆเนี่ยลาบปลาตองพอหน่อย
ยัง
จะได้ก็ขอขอบคุณเด้อครับอีกรอบนึงครับที่ติดตามติดชมครับอิสานบ้านดงน้อยครับสำหรับคลิปนี้ครับไปซ้ำนี้กันคลิปหน้าครับพบพ้อกันใหม่โชคดีมีความสุขอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนเด้อพี่น้องเราลำด้วยสุขุสุขคนครับผมบ่าวปุ้ยพร้อมทีมงานครับก้าวครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้าดีมีแรงเด้อพี่น้อง
จ้า